อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาปู่อนุชิตนะครับมาเพื่อจะขอโชคเนาะในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปู่อนุชิตกันว่างวดนี้ปู่อนุชิตได้เลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปหาปู่อนุชิตกันด้านในนะครับไปไปกันเลย
วันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีครับวันนี้มา
อืม
หาเลขเด็ดๆกับปู่อนุชิต
เลขเด็กๆหรือเลขเด็ด
เลขเด็กๆเอ่อเลขเด็ดๆกับปู่อนุชิต
ๆอ๋อวันนี้
นะครับ
มาหาเลขเด็ดกับปู่อนุชิต
ครับ
ที่ไหนคะ
ที่ตำหนักตำหนักปู่อนุชิต
อืม
ดูสถานที่ตำหนักของปู่น่าอยู่นะร่มรื่น
ค่ะวันนี้ลมแรง
ครับลมแรง
อืมวันนี้ปู่บอกว่ามีแนวทางมาฝากด้วย
ครับ
ค่ะก็ติดตามความฝัน
เดี๋ยว ข่าวความฝันปู่
ใช่ค่ะ
โอ้
ปู่บอกว่าเอ๊ะจะให้ดีไหมแต่อย่าถ่ายหน้า
จะให้ดีไหมปู่ไม่อยากให้ถ่ายหน้าแต่เราขอถ่ายถ่ายหลวง
<laughs> ค่ะ
อืมอ่าขายไปเลย
หลวงปู่สวง
พ่อ
อืม
หลวงปู่สวง
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่หลวงปู่สวงนะครับผู้ชมอ่ะ
ค่ะอ่ะ
นะเดี๋ยวจะให้
สวัสดีค่ะปู่
อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้
อืม
คนมีฝันแล้วก็ Khon Surin TV นะคะ
ครับ
นอกจากจัดรายการด้วยกันแล้วยังมา
ครับมานี่
ทำพิธี
มาฝั่งนี้
มา
อืม
จัดรายการ
มานั่งด้วยกันนี่ให้มันเข้าเสียงนิดหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืม
นะ
เอาใหม่นะ
ครับ
เมื่อกี้เลื่อนกล้อง
อืม
เคยจัดรายการด้วยกัน
เดี๋ยวใหม่เอาใหม่
เมื่อพศเท่าไหร่ครับผม
อืม
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าโอ้ยสองเอาใหม่ใหม่
อืม
สอง
สอง
สองพันสี่ร้อย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม อืม
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อยู่ที่คลื่น
อยู่ที่คลื่นเก้าเออร้อยสองจุดเจ็ด
ร้อย
ร้อยสอง
ห้า
จุดเจ็ดห้าตอนนั้น
จุดเจ็ดห้า
ครับ
ตอนนั้นปู่ก็น่าจะอยู่ที่ร้อยสามจุดเจ็ดห้ากุดหวาย
ครับ
อืมก็
อืม
อ่าจะร้อยสามร้อยสามกับร้อยสองจะเป็นคลื่นพี่น้องกัน
ตอนนั้น
อ่า
ฮะ
อือฮึ
อืมสมัยนั้นเนาะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ยังดังในของ
ครับ
วิทยุชุมชนเนาะ
ครับวิทยุชุมชนตอนนั้นผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังไม่รู้ภาษาภาษา
อืม อืม อืม
<laughs>
ก็ปู่ก็อยู่นี่แหละบ้านสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์
อ่าร้อยสาม
ครับ
อ่ะนะคะวันนี้มาติดตามตัวเลขของปู่
อืม
ครับ
อนุชิตสวัสดีค่ะปู่
อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับปู่นะครับ
ค่ะวันนี้ก็มาขอแนวทางปู่เล่าเรื่องความฝัน
อืม ก็เป็นแนวทางให้กับ
งวดนี้
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
อืมปู่ก็ฝัน เกี่ยวกับ การ ขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ
อืมเมื่อปู่มีบ้านอีกหลังหนึ่งนี่จะเป็นสองชั้นนะ
ครับ
อืมบ้านสองชั้น มันก็จะมีเกจิอาจารย์ท่านจะมาประกอบพิธี
อืม
นะ อันนี้ก็บ้านนี้ก็สูงนะ อืมสองชั้นเนี่ย จะมีบันไดสิบเก้า สิบเก้าขั้น
อืม
อืม ขึ้นไปแล้วก็จะมีหิ้งพระ ผู้คนก็มาเยอะอยู่ นะพอมาเพื่อที่จะมาร่วมงาน ร่วมขึ้นบ้านใหม่ อืม
อืม
ทีนี้ปู่ก็เลย ขับรถคันขาวนะ ไปซื้อของ
ครับ
มาเต็มรถเลย อืม แต่ยังไม่ได้ประกอบพิธีนะ
อ๋อครับ
ปู่ก็ตกใจตื่นก่อนฝันก็ไม่ยาวนะมันก็มีประมาณนี้
อืม
อืม
อืมบ้าน
บ้านสองชั้น
สองชั้น
บ้านสองชั้น
อืมแต่บันไดนี่จะมีสิบเก้าขั้น
อืม
อืมอ่ะ ก็ลองลองวิจารณญาณดูเนาะพิจารณาดูว่าถ้าเป็นตัวเลขมงคลจะเป็นเลขอะไร อืม
บ้านสองชั้น ที่ไหนปู่
อืม
ที่ไหนสถานที่ค่ะ
ในสถานที่แถวนี้แหละ แต่ว่าบ้านจะอยู่ทาง ฝั่งสระฝั่งนู้น
อืม
อืมอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งป่าฝั่งนี้
แต่พื้นที่ที่อยู่นี่ก็คือบ้าน
อืม อืม
พื้นที่ที่ปู่ปลูกใช่ไหมคะยังไง
ใช่ใช่
บ้านเลขที่ที่ปู่อยู่ตอนนี้คือเลขที่อะไรคะ
คือถ้าบ้านเลขที่ในปัจจุบันที่ ความจริงเนาะไม่ใช่ความฝันก็คือเจ็ดเจ็ดทับหนึ่ง
เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง
อืม เจ็ดเจ็ดทับหนึ่ง
อืม ฝันแป๊บเดียว
อืมทะเบียนที่ปู่ขับรถคันขาว
อืม
ห้าสามแปดนะ
ห้าสามแปด
อืมห้าสามแปดสามนั่นแหละ
ห้าสามแปดสาม
อืม นั่นแหละ
อืม
ก็บรรทุกของมาเต็มรถเลย อืม
แล้วบ้านหลังใหม่นี้มีเลขที่ไหมคะ
ไม่มีเลย ไม่เห็นมีนะ แต่จำได้ว่าบ้านสองชั้นแล้วก็ สิบเก้าขั้นบันไดขึ้นไป ชั้นสอง
อืม
อืม
นอกจากเห็นบ้านแล้วเห็นผู้คนไหมคะยังไง
ผู้คนเยอะแยะเลย
ทำพิธีอะไรอยู่
ทำใครว่า จะประกอบพิธีขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละ
ครับ
อืมแต่พระยังไม่ได้ ทำการเจริญพระพุทธมนต์อะไร
อืม
แต่พระจะมีแค่รูปเดียว
ยังไงพี่
อืม จะเห็นพระแค่รูปเดียว
พระมีรูปเดียว
องค์เดียว ในความฝัน
จะตียังไงปู่
อืม
พระรูปเดียว
อืม พระ ไม่แปดก็เก้านั่นแหละ
อืม
อืม
พระเป็นแปด
อืม
เป็นแปดเป็นเก้า
ใช่
อืม
บันไดสิบเก้าขั้น
อ่า
ก็ตามเลขหนึ่งเก้า
ใช่อื แล้วก็บ้านสองชั้น
ค่ะ
อืม ลองลอง
สอง
อืม
หนึ่งเก้าไหม
อืม
สองหนึ่ง
หนึ่งเก้า
เก้า
อืม
อ่า
อืม
Khon Surin TV
อืม
สองก็คือสองชั้น
สองชั้นก็คือสอง
อืม
บันไดสิบเก้าขั้น
สิบเก้าขั้นก็คือหนึ่ง
อืม นะ ปู่ก็ได้ขึ้นไป
เก้า
แต่บนบ้านเนี่ยจะมีหิ้งพระด้วยนะ
อืม
อืม
ครับ
ปู่ได้จัดหิ้งพระไว้แล้ว
อืม
อ่ะสองหนึ่งเก้าให้ตัดเล่นเอา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเป็นสิริมงคล
ครับ
อืมที่ฝันแบบนี้นะ อืมเพราะว่าเราได้
อืม
บันไดตั้งสิบเก้าขั้นเนาะ
ครับ
ขึ้นไปสองชั้นเนี่ย
อืม
ก็หมายความว่า มันเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตในอนาคตนะ
อืม
อืมในการปฏิบัติของปู่เนี่ย
ครับ
มันจะสูงขึ้นไง สิบเก้าขั้นขึ้นไปแล้ว
อืม
อืมแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นสิริมงคลแล้วถ้าเรา มาคิดถึงตัวโชคลาภ
อืม
ก็นั่นแหละ
อืม
สองชั้นกับสิบเก้าขั้นเนี่ยบันไดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันก็ไม่ต้องไปอัดอะไรมากมายใช่ไหม
แต่ปู่ได้ขึ้นไปอยู่
ขึ้นอยู่
คือถ้า ดูจาก ฝันปู่นะสิบเก้าขั้นแล้วได้ขึ้นไป
อืม อืม
น่าจะเป็นเก้าสอง
อืม
เหมือนคนสุรินทร์เขาตีเลขหนึ่ง
อืม
เก้าสองสองหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสองเนี่ย
อืม
ผู้คิดว่าอย่างนั้นนะ
พอสิบเก้าขั้นไม่พอก็เลยได้ขึ้นไปข้างบนน่าจะมีเลขขึ้นไปอีกแต้มหนึ่งเป็นชั้นสองเก้าสอง
อ่าสอง ชั้นที่สองนะ ใช่ งาน
หนึ่งเก้าสองนะ
อ่า
หนึ่งเก้าสอง
อ่าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
เนาะ
เก้าสอง
ใช่
อ่า
ใช่
ถูกต้องเลย
ครับ
เพราะว่าสิบเก้าเนี่ยถ้าลงถ้าปู่ลงก็คือเก้าศูนย์เนาะ
ประมาณนี้ อืม
ใช่
อืม
แต่นี่ก็คือปู่ขึ้น
แต่ปูลงมาด้วยนะ
เลขมันต้องขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมปูขึ้นเสร็จ ปูก็ลงมานะ
อ้าว
มาเพื่อมากราบพระ พระเลขแปดนะ
อืม พระแปด
อาจจะลดจากเก้ามาแปดนะ
อืม
จากพระนะ
หรือจะเป็นหนึ่งแปดสอง
อ่า
หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดสองไหม
อืม
ค่ะสามตัวเนาะ
สามตัว
อ่าใช่
อ่า
ก็คือลดอะลดลดแต้มเอาเพราะปู่ขึ้นไปใช่ไหม
มันลด ครับ
อือฮึ
สิบเก้าขั้นชั้นสองหนึ่งเก้าสองใช่ไหม
ครับ ครับ
พอปู่เดินลงมาอีกเพื่อที่จะมาขับรถคันขาวเนี่ย
อืม
รถคันขาวเนี่ยทะเบียนห้าสามแปด
สามแปดห้า
อ่าเพื่อไปบรรทุกของมา
ครับ
เข้าบ้าน
อืม
อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น
บางคนก็
อืม
ตีขึ้นแล้วก็ถ้าปู่บอกว่าลงก็ตีลง
ใช่ ใช่
อือฮึบาง
อืม
อืม
คนก็สิบเก้ายี่สิบลงมาก็สิบแปด
อืม
ครับ
เนาะ
ก็มีขึ้นกับลงแค่นั้น
ขึ้นกับลง
อ่าขึ้นก็คือ
ขึ้นลงอย่างละแต้ม
อ่าคือคือเก้าสองใช่ไหม
ครับ
อืม
เก้าสองขึ้น
อืม อันนี้ขึ้นนะสิบเก้าเนี่ยหนึ่งเก้าสองใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่าเวลาลงมาล่ะสอง แปด ศูนย์
สองแปดศูนย์
อืม
หนึ่งเก้าสอง สองแปดศูนย์
อ่าเพราะเราลงไง
ลงขึ้นลง
มันลดแต้มลงไง
ให้ให้เอาตัว
อืม
หรือหนึ่งหนึ่งแปด
ที่
ศูนย์ใช่
อืม
หนึ่งแปดศูนย์
อ่าเพราะเราลงมา เพราะมันลงลดแต้มหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมล่ะเลขสองก็ต้องลดเหลือหนึ่งเลขเก้าต้องลดเหลือแปดเลขหนึ่งลดไปก็เหลือศูนย์
ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะ อืม
หนึ่งแปดศูนย์
อ่า นี่แหละ
อืม
อืม
จะประมาณนี้
ครับ
พอมาพอขึ้นไปแล้ว ปู่ไม่ได้อยู่ข้างบน จนจนตกใจตื่นเนาะแต่ปู่ต้องเดินลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็หมายความว่าเลข ถ้าเราจะเสี่ยงโชคเราก็ให้ลดลงมา
อืม
อือฮึ
อืมเพราะเพราะปู่ลงมาเดินลงมา
ครับ ครับ
จากสิบเก้าชั้นมามาลงถึงพื้นดินเนี่ย
อืม
อืม มันก็ต้องศูนย์ละ
ครับ
อืมอ่ะเลขหนึ่งกลายเป็นเลขศูนย์แล้ว
ครับ
เลขเก้า กลายเป็นเลขแปดแล้ว
อืม
เลขสองก็กลายเป็นเลขหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ไป
ครับ
อ่า
อืม
อย่างนี้
ค่ะ
อืม
อืม
คนสุรินทร์ว่าไงคะ
หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ แต่ว่าเลขตัวยืนตัวยืนเลยก็คือ
อืม หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
อ่าตัวตัวขึ้น
ตัวยืน ตัวยืนพื้นเลยก็คือหนึ่งเก้าสอง
อืม
ให้ไปตัดเล่นเอาระหว่าง
อืม
หนึ่งเก้าเก้าสองอย่างเงี้ย
ใช่อืม
หนึ่งเก้ากับเก้าสอง ครับ หรือว่าจะขึ้นลงอย่างละแต้มก็ได้
ใช่
อาจจะเป็น อ่าถ้าสมมติว่าถ้าลงก็ลงมาแปดศูนย์
อ่า
อาจจะขึ้นไปก็ขึ้นไปแปดสามไปอย่างนี้
อ่าแปดสามหรือแปดสอง
อ่า หรือแปดสองไปอย่างนี้
อ่าอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืมมันก็ตรงกับเลข
ให้ตัดเล่นเอา ให้ เอฟ ซี ตัดเล่นเอา ส่วนตัวยืน ตัวยืนก็คือยืนพื้นอยู่เลยแหละ ก็คือหนึ่งเก้าสอง
อืม อืมก็ตรงกับเลขที่ขึ้นศาล
อ่า อย่างนั้นก็ตัดขึ้นลงขึ้นเอาอย่าง
ค่ะ
สองแปดสามนะ
ละแต้มนะครับ
อ๋อ
อืม
นะตรงเลขเดียวกันนะ
เนาะ ครับ
ที่ฝันนะ
บันไดสิบเก้าขั้น
อ่าเพราะ
ครับ
ปกติบ้านนี้บันไดสิบเก้าขั้นมีไหม
ใช่
ถูกไหม มีบันไดสิบเก้าขั้นไหม
สิบเก้าขั้น อืม
บันได บันไดสิบเก้าขั้น
อืมก็ชั้นสองชั้นไง
มีไหม
อืม
ถึงไหมคะ
สิบเก้าชั้น
ปกติเขาทำบันไดเลขที่ใช่ไหมคะ
สิบเก้าขั้นนะ ใช่
อ๋อ
อืม
มีเก้ากับมี
มีเก้ากับมีสิบเก้า
มีเก้ากับมีสิบเก้าฮะ
อ่า
เก้ากับสิบเก้า
ใช่
อ๋อเก้ากับสิบเก้า
ในความฝันของปู่มันมีสิบเก้าไง อืม
อืม
อ๋อ
มันสูงไง
ครับ ถือว่าบันไดสูง
มันไม่
ถือว่าบ้านสองชั้น
อืม ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ทะเบียนรถปู่ด้วย
อืมทะเบียนรถก็ ห้าสามแปดสาม
ห้าสามกับแปดสาม
อืมมันก็เลขเดียวเดียวกันนะ
ห้าสามแปด
อืม
อ๋อค่ะ
อืมจะมาผิดเลขห้าอยู่ตัวเดียว
ครับ
อืมเลขเดียวเดียวกันกับขึ้นศาลมา
อืม
ก็เหมือนน่าจะไปขึ้นศาลอยู่นู่นนะ
ครับ
ขึ้นบ้านมา
อืม
อืม
อ่ะนะคะ เอฟ ซี
อ่ะ
วันนี้ได้
ให้คนมีฝันสรุปให้หน่อย
แนวทางความฝัน
อ่ะสรุปตัวเลขให้หน่อย
เอ่อถ้าสรุปนะคะก็
ครับ
ถ้าสิบเก้าก็จะขึ้นยี่สิบตามความรู้สึกแอนนะ
อ่า
ถ้าลงมาก็สิบแปดก็เหมือนที่ปู่บอกหนึ่งแปดศูนย์
อืม อืม
ครับ
อืม
นะเข็นอยู่สามตัวเนี่ยนะแต่พี่ก็บอกว่าหนึ่งเก้าสอง
ครับ เห็นอยู่สามตัว
อืมอันนี้ยืนพื้นเลย
ยืนเลยเนาะ
ยืนพื้นหนึ่งเก้าสอง
เออเออ
ค่ะ ก็
นะครับ
คิดว่านะ
อ่ะ
อืม
เลขตัวนี้แหละเนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งเก้าสองตัวที่ยืนพื้น
อืม
ค่ะ
อืม
นอกนั้นก็ตัดเล่นเอา
อืม
ค่ะ
อ่ะมีขึ้นอย่างลงอย่างละแต้ม
อันนี้จะไปไปต่างประเทศด้วยก็ได้เนอะ
อย่างต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
วันนี้ก็แวะเที่ยวเพื่อนบ้าน
อืมใช่
อือฮึ
อ่ะก็ขอบคุณเนาะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณปูนะครับ
ปู่
จ้า
ขอบคุณ
วันนี้
จ้าอ้าว
ครับผม
มา
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
เล่าแนวทาง
จ้าจ้า
เลยขอบคุณครับ
ความฝันนะคะ
อืมจ้า
ผมขอบคุณ
ปู่อนุชิต
จ้า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ Khon Surin TV
ขอบคุณครับผม
คนจังหวัดนะคะ
ครับฝากด้วยนะครับช่องน้อย
อืม
ช่องน้อยๆ
ๆครับ
เพราะว่าถ้า
คน
Khon Surin TV
ถ้าพูดไปแล้วถ้าปู่ฝันว่าได้บรรทุกของนี่ไม่พลาดนะ
ครับ ถ้า
ไม่
อืม
พูดว่าได้บรรทุกของไม่พลาด
พลาด อืมไม่พลาดทุกครั้งนะ
อ๋อ ครับ
อืมไม่พลาดเลย
อืม
อืมเหมือนปู่ตั้งจิตภาวนาที่ผู้ใหญ่เนาะเขามา
ครับผมอ่ะ
ถ้าเขาจะนั่น
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ